แมคกิลนะคะ เป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลย แล้วก็เป็นมหาลัยดังของที่มอนทรีออลแคนาดานะคะ โหแบบพอเข้ามาในมหาลัยนะ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นมหาลัยดังมาก เพราะว่าสวยมาก สวยมาก แล้วพอดู map นะ ก็คือใหญ่แบบ campus ใหญ่มาก ใหญ่แบบไม่มีทางเดินเดินทั่ว เดี๋ยวจะพาดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตก ดูดิ โดยไม่คาดคิด ไม่ใช่ไม่คาดคิดหรอกมันพยากรณ์เอาไว้ แต่ว่าเอ่อมีอันการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือฝนตกแล้ว โอเค เดี๋ยวพามาดู มหาลัยนะ นี่ดูบรรยากาศ สวยมาก ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นมหาลัยที่แบบว่ามีคนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศเลยนะ อ่านประวัติเขานะ ก็คือมาเรียนที่มหาลัยนี้ สวยไหม แต่วันนี้ฝนตกนะ เดินได้ไม่เยอะนะคะอ่ะพี่เชฟลองพูดให้แป๊บนึง เดี๋ยวขอใส่แว่นแป๊บนึง
พูดอะไร
พาดูตรงนี้หน่อย เปลี่ยนแว่นแป๊บนึง
ก็เป็นแคมปัสที่กว้างขวาง
เป็นมหาลัยดังเลย ของโลกเลยที่เนี่ย วิแดดออกเล็กน้อย พี่เชฟไม่มีอะไรพูดเลยเหรอ ค้างไว้แบบเนี้ย
ไม่รู้จะพูดอะไร มัน
แป๊บนึงนะฝนตกอาบน้ำเนี่ยมาไปไหมเดินไหม
เดินก็ได้เดินเข้าไปตามก็ได้
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะแต่ว่าเราจะเดินได้แค่นิดเดียวเอง เพราะว่ามันฝนตกไง อ่ะ ไปดูกัน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ก็คือจะเข้าสู่ฤดู หนาวแล้วอ่ะหิมะตกเสียดายมากเลยอ่ะมอนทรีออลอ่ะ อ๋อ น่าจะหิมะแรกตกหลังจากที่ครูกลับประมาณสองวัน เสียดายอยากอยู่ถึงหิมะตก ตอนนั้นที่แบบซื้อตั๋วเนาะที่ดูว่าจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ก็ เราก็ไม่รู้ไงเพราะว่า เวลาที่เขาพยากรณ์เขาไม่ได้พยากรณ์ได้เป็นเดือนเดือนขนาดนั้น มันก็จะแบบประมาณได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันก็เลยไม่รู้ ถ้าเกิดรู้นะ ที่อยู่ต่อ อีกสักสองวัน อยากอยู่ต่ออีกสักสองวันอยากได้หิมะแรก ทุกคนเวลาที่มาต่างประเทศคุณชอบมา survey มหาลัยไหม ครูชอบมามากเลยนะมันดีมากเลยอะมันทำให้เห็นว่าเออของต่างประเทศเขามหาลัยเขาเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง น่าเรียนไหมหรืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครจะส่งลูกมานะคุณก็ควรที่จะมา survey ก่อน ว่าเอ้ยมหาลัยหรือสภาพแวดล้อมเป็นยังไง ของแมคกิลโคตรดี แล้วก็ครูดู map มานะ campus ใหญ่มาก ใหญ่แบบเดินไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้า ถ้าวันที่แดดออกนี่คงจะสวยน่าดูเลย โอ้ยดูดีใบไม้เป็นสีแดงจัด เนี่ย เขาทำเป็นแบบว่าให้ต้นไม้เลื้อยขึ้นไปที่ตึกว่ะ พามาดูบรรยากาศนะแต่มันใหญ่จริงๆดูแมปแล้วแบบ น่าจะเดินทั้งวันอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะกลับแล้วนะวันนี้ก็มีเวลามา survey จริงๆอยากจะไปดูวิวเมือง แต่ฝนมันตก ถ้าได้ขึ้นไป จะถ่ายมาให้ดู วิวเมืองสวยมาก ก็คือทีมทุกคนเขาขึ้นกันไปหมดละวันที่ครูยังมาไม่ถึง อ่ะหยุดเดินเล็กน้อยให้ทุกคนดูบรรยากาศ ข้างนอกนั้นเห็นรถวิ่งมาอันนั้นก็คือถนนพอเข้ามามหาลัยก็เป็นอีกแบบบรรยากาศหนึ่งเลยอะ น่าเรียนมาก เอาพี่เชฟหาย พี่เชฟพยายามไปหลบฝน ที่นี่พูดฝรั่งเศสนะคะ แต่มหาลัยน่าจะพูดอังกฤษแล้วมั้ง หรือพูดฝรั่งเศสไม่ได้ทำข้อมูลมา อ๋อ แต่มีร้อยห้าสิบประเทศมาเรียนก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษแหละ ที่นี่พูดฝรั่งเศสจ๋าเลย แต่ว่าพูดอังกฤษได้ไหม ก็พูดได้ โอเค โอเค พี่เชฟเข้าไปในนั้นละ มันคืออะไรเหรอคะ อ๋อ museum ถ่ายไม่ได้แล้วมั้ง โอเค งั้นขอยืนตรงนี้แป๊บนึง ถ่ายไม่ได้แล้ว museum เดี๋ยวเข้าไปดู โอเค ไปก่อนนะคะ วันนี้แต่งตัวไม่พร้อมเลย เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนเสื้อก่อนที่จะไปที่อื่น <laughs> ดูดิ ดูการแต่งกายวันนี้ เหมือนแบบแต่งอยู่ไทย ไม่คิดว่ามันจะหนาวไง แต่จริงๆมันก็มีข้างในนี้มีประมาณสามชั้น โอเคไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูไม่น่าจะไลฟ์ได้ละบ๊ายบาย